สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันนะคะ วันนี้เรานำข้อความมาจากหนังสือ The Millionaire Fastlane ของ MJ DeMarco ค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่า ภาพรวมแนวคิดหลักๆ ที่ผู้เขียนเขาพูดถึงเนี่ยเป็นยังไง โดยเฉพาะการเปรียบเทียบเอ่อปรัชญาช่องทางด่วนหรือ Fastlane กับแนวทางรวยช้าที่เราคุ้นๆกัน
ครับผม
จุดเริ่มต้นเนี่ยน่าสนใจนะคะ คือผู้เขียนเขาเห็นรถ Lamborghini ตอนวัยรุ่น แล้วก็ เอ๊ะ เกิดคำถามเลยว่าทำไมบางคนรวยเร็วขนาดนั้น
ใช่ครับ
มันก็เลยเหมือนมาท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าต้องเรียนดีๆ นะ หางานดีๆทำเก็บเงิน แล้วค่อยไปรวยตอนแก่ๆ อะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นหลักคือเขาตั้งคำถามกับไอ้สูตรสำเร็จที่เอ่อสังคมชอบบอกเรามานะครับ ที่ผู้เขียนเขาเรียกแรงๆเลยว่า ความมั่งคั่งบนรถเข็น
โอ้โห แรงจริงค่ะ
ครับ คือมันหมายถึงการต้องยอมสละเอ่อช่วงเวลาดีๆในชีวิตไปก่อน วัยหนุ่มสาวเนี่ย เพื่อไปหวังลมๆแล้งๆ ว่าจะได้สบายตอนแก่ ซึ่งแบบอนาคตมันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ
อืม จริงด้วยค่ะ เข้าใจเลย งั้นเรามาเริ่มตรงปัญหาของแนวรวยช้าหรือ Slowlane ที่ DeMarco เขาพูดถึงกันก่อนดีกว่าค่ะ เขาอธิบายว่ามันก็คือเส้นทางชีวิตปกติเลย เรียนจบ ทำงาน เก็บเงิน ลงทุนยาวๆไป
ครับ ซึ่ง DeMarco ชี้ว่าปัญหาใหญ่ของ Slowlane เนี่ยนะ คือหนึ่งเลย มันขาดสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมกับพลังทวีจริงๆ เขาใช้คำว่า uncontrollable limited leverage หรือ U L L
U L L
อืม คือหมายความว่ารายได้เรามันผูกกับเวลาทำงานโดยตรงเลย เพิ่มได้ก็จำกัด แถมเรายังควบคุมปัจจัยภายนอกอย่างตลาดงาน ตลาดหุ้นไม่ค่อยได้อีก
อ๋อค่ะ
แล้วก็ สอง คือมันบังคับให้เราต้องแลกเวลาชีวิตเพื่อเงินโดยตรงเลย สมการความมั่งคั่งของ Slowlane ก็คือความมั่งคั่ง เท่ากับงาน ซึ่งก็คือค่าตัวต่อชั่วโมง บวกกับผลตอบแทนลงทุน ซึ่ง สอง อย่างนี้มันพึ่งเวลาเป็นหลักเลยครับ และส่วนใหญ่ก็อยู่นอกเหนือการควบคุมเราด้วย
โหพอฟังแบบนี้คำว่าความมั่งคั่งบนรถเข็นนี่ชัดเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อมันก็อาจจะดูเป็นทางที่คนส่วนใหญ่เขาเลือกกัน เพราะรู้สึกว่ามันมั่นคงกว่า เสี่ยงน้อยกว่าหรือเปล่าคะ
อืมอืม
ทำไม DeMarco ถึงมองว่าทางนี้มันก็เสี่ยงอยู่ดีล่ะคะ
เขามองว่าความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่เนี่ย คือการเสียเวลากับอิสรภาพในช่วงชีวิตที่ดีที่สุดไปเลยครับ ต้องไปทำงานที่ไม่ชอบ หรือรออนาคตที่ไม่รู้จะมาถึงไหม
อืม ค่ะ
ในขณะที่ Fastlane เนี่ย ถึงตอนแรกมันอาจจะดูเสี่ยงกว่านะ แต่เป้าหมายคือสร้างระบบที่ให้ทั้งเงิน ทั้งเวลาคืนมาเร็วกว่ามากครับ
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ พอเราเห็นข้อจำกัดของ Slowlane แบบนี้แล้ว ทางออกที่เขาเสนอคือช่องทางด่วนหรือ Fastlane เนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ Fastlane เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางลัดนะ แต่มันเป็นเหมือนกรอบความคิดใหม่เลย คือเปลี่ยนจากแค่เป็นผู้บริโภคมาเป็นผู้ผลิตด้วย
ผู้บริโภคสู่ผู้ผลิต
ใช่ครับ แล้วสมการความมั่งคั่งมันก็เปลี่ยนไปเลย เป็นความมั่งคั่งเท่ากับกำไรสุทธิ plus มูลค่าสินทรัพย์ จุดสำคัญคือมันไม่ผูกติดกับการเอาเวลาไปแลกเงินโดยตรงแล้ว แต่ไปเน้นสร้างระบบครับ
ระบบค่ะ
ครับ หรือที่เขาเปรียบเหมือนต้นไม้เงินนะครับ ที่มันทำงานแทนเราได้
อ๋อ ต้นไม้เงิน แล้วระบบที่ว่านี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ มีหลายแบบเลย เช่น ระบบให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะเป็นระบบซอฟต์แวร์แอปต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมา
อือฮึ
หรือจะเป็นระบบคอนเทนต์ออนไลน์ก็ได้ ระบบจัดจำหน่ายสินค้า หรือแม้แต่ระบบที่เราจ้างคนมาทำงานในธุรกิจเราแทน หัวใจมันคือสร้างอะไรก็ได้ที่ทำเงินได้โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวไปลงแรงตลอดเวลาครับ
เข้าใจค่ะ
แล้วมันต้องสอดคล้องกับกฎแห่งผลกระทบหรือ law of affection ด้วยนะ คือไม่กระทบคนจำนวนมาก ๆ สเกลก็ต้องกระทบแบบใหญ่หลวงกับคนน้อย ๆ magnitude
Scale กับ Magnitude อืม
ใช่ครับ เช่น สร้างแอปที่คนใช้เป็นล้านๆ อันนี้ scale หรือเป็นที่ปรึกษาค่าตัวแพง ๆ ให้ ซี อี โอ ไม่กี่คน อันนี้ magnitude
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่านอกจากวิธีทำแล้วเนี่ย กรอบความคิดหรือ mindset นี่คือตัวตัดสินเลยใช่ไหมคะ DeMarco เขาแบ่งคนเป็น สาม กลุ่มเลยนี่นา
ใช่เลยครับ สำคัญมาก เขาแบ่งเป็นคนเดินทางหรือ Sidewalker พวกนี้คือไม่มีแผนการเงินเลย ใช้เงินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
กลุ่ม สอง คือคนขับเลนช้าหรือ slow laner อันนี้คือกลุ่มที่ทำตามแผนเดิมๆ ยอมเหนื่อยวันนี้เพื่ออนาคต
อืม
และกลุ่มสุดท้าย คนขับเลนด่วนหรือ fast laner กลุ่มนี้แหละครับที่เชื่อในการสร้างระบบ ควบคุมชีวิตตัวเอง รับผิดชอบผลเอง DeMarco จะย้ำมาก ๆ เรื่องกุมพวงมาลัยชีวิตตัวเอง เลิกคิดแบบเป็นเหยื่อ แล้วก็ให้สนกระบวนการสร้างมากกว่ารอเหตุการณ์โชคดีอะไรแบบนั้น
ประเด็นเรื่องการควบคุมกับความรับผิดชอบนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนมาขับเลนด่วนเนี่ย ต้องมีอะไรอีกบ้างคะ นอกจาก mindset
การเรียนรู้ต่อเนื่องครับสำคัญมาก ๆ DeMarco บอกเลยว่าการศึกษาจริง ๆ มันเริ่มหลังเรียนจบนะ อันสุด ๆ เลยคือ การลงมือทำหรือ execution ครับ เพราะไอเดียมันมีเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าไม่ลงมือทำเนี่ย มันก็ไม่มีค่าอะไรเลย
จริงด้วยค่ะ สรุปภาพรวมความแตกต่างชัดๆ ก็คือ Slowlane เนี่ยใช้เวลาแลกเงินเป็นหลัก ช้า ควบคุมได้จำกัด ส่วน Fastlane คือสร้างระบบเพื่อสร้างความมั่งคั่ง มีโอกาสเร็วกว่า เน้นการเป็นผู้ผลิต และให้การควบคุมกับเรามากกว่า
ครับผม
เป้าหมายสุดท้ายก็เลยไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นอิสรภาพจริง ๆ ที่เขาบอกว่ามี สาม อย่าง อิสรภาพการเงิน สุขภาพ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดี
ถูกต้องครับ และสิ่งที่อาจจะชวนให้คิดต่อนะครับสำหรับผู้ฟังก็คือ ผู้เขียนเขาชี้ว่า ทางเดิมๆเนี่ยมันมักจะนำไปสู่ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาหรือต้องอดทนรอความสุขไปเรื่อยๆ แบบไม่แน่นอน ก็อาจจะลองพิจารณาดูครับว่า จากแนวคิดผู้ผลิตที่เราคุยกันวันนี้ มีระบบเล็กๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มสร้างได้ เพื่อค่อยๆ เปลี่ยนตัวเองจากการเป็นแค่ผู้บริโภค มาลองเป็นผู้สร้างในมุมเล็กๆ ของชีวิตดูบ้าง ใช้แนวคิดนี้เป็นแรงบันดาลใจก็ได้ครับ